สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่ได้ติดตามการแถลงข่าวมติคณะรัฐมนตรีประจำวันพฤหัสที่ ที่ สี่ พฤศจิกายน ครั้งนี้เป็นพิเศษนะคะที่เป็นการประชุมในวันพฤหัสบดี ทุกครั้งที่เป็นที่ทราบกันดีว่าคณะรัฐมนตรีจะได้ประชุมกันในวันอังคาร แต่ด้วยท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีอีกสองท่านคือท่านรองนายกดอนและท่านรัฐมนตรีวราวุธได้ร่วมคณะกับท่านนายกไปประชุม ในการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่กรุงกลาสโกว์ประเทศสหราชอาณาจักรในเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็เลยทำให้การประชุมครม.เลื่อนจากทุกครั้งที่เป็นวันอังคารมาเป็นวันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่วาระการประชุมในวันนี้นะคะ เริ่มต้น ของการประชุมคณะรัฐมนตรีท่านนายกก็ได้พูดถึงเรื่องจุดยืนที่เกี่ยวข้องกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ท่านนายกก็ได้ย้ำกับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ฝากมา ย้ำอีกทีกับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนนะคะว่าในนามของนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาล เราไม่มีนโยบายในการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างแน่นอนนะคะ เราจะบริหารประเทศ ด้วยยึดหลักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ค่ะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะที่ในสภาวันนี้มีฝ่ายค้าน ขึ้นอภิปรายและแสดงความเห็นในลักษณะที่ว่า คณะรัฐมนตรีไม่ได้ให้ความสำคัญกับการไปตอบกระทู้สดในสภา ซึ่งเรื่องนี้ท่านรองวิษณุนะคะก็ได้ชี้แจงกับท่านประธานชวนไปแล้ว ดิฉันก็ขออนุญาตเรียนชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าด้วยวันนี้เป็นกรณีพิเศษที่มีการประชุมในวันพฤหัสบดี จึงทำให้ท่านรัฐมนตรีที่จะต้องตอบกระทู้สดในวันนี้ไม่สามารถไปตอบกระทู้สดได้ เพราะว่าอยู่ในวาระการประชุมแล้วก็หลายเรื่องที่ท่านรัฐมนตรีจะต้องชี้แจงด้วยตัวท่านเอง เพราะท่านนายกก็ได้ติดตามสถานการณ์ เพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นมีเรื่องของการเปิดประเทศเรื่องการเปิดโรงเรียนแล้วก็เรื่องสถานการณ์ เศรษฐกิจพืชผลการเกษตรในบางตัว เพราะฉะนั้น จึงทำให้ในวันนี้ท่านรัฐมนตรีจึงต้องอยู่ในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและไม่สามารถไปชี้แจงกระทู้สดได้ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเข้าใจในความจำเป็นตรงนี้ด้วยและอย่าไปตีความว่ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับการตอบกระทู้สดนะคะ เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาก็พร้อมให้ความร่วมมือเสมอ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการชี้แจงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาโดยตลอด และท่านรองวิษณุก็ยืนยันว่าในการประชุมในวันพฤหัสซึ่งตรงกับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะไม่มีเกิดขึ้นอีกนะคะ สำหรับมติคณะรัฐมนตรีค่ะวันนี้เราสองคนก็จะขอแถลงประเด็นหลักๆที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนโดยตรงนะคะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของการให้การสนับสนุนการพัฒนา วัคซีนที่ผลิตโดยนักวิจัยไทยค่ะ เป็นสองโครงการที่พวกเรารู้จักกันดีนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบที่จะ สนับสนุนโครงการวิจัยและพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า จุฬาโคฟ สิบเก้า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อทำการทดสอบทางคลินิกในระยะที่สาม และการผลิตเพื่อขึ้นทะเบียนวัคซีนเพื่อใช้ในภาวะฉุกเฉิน กรอบวงเงินที่รัฐบาลสนับสนุนในวันนี้นะคะ เป็นจำนวน สองพันสามร้อยสิบหกจุดแปด ล้านบาทค่ะ โดยเป็นการใช้งบประมาณจากพระราช พระราชกำหนดเงินกู้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ย้ำอีกทีนะคะ สำหรับโครงการวิจัยวัคซีนโควิด สิบเก้า จุฬาคอฟนี้เป็นการ ดำเนินการทดสอบวิจัยในอาสาสมัครระยะที่สามค่ะ ตามหลักเกณฑ์ที่องค์การอาหารและยาได้กำหนดไว้ และนำไปสู่การผลิตวัคซีนสำหรับทดสอบในระยะที่สาม เพื่อเตรียมการผลิตสำหรับขึ้นทะเบียนกับองค์การอาหารและยาค่ะ อีกโครงการหนึ่งนะคะที่ครม.ก็เห็นชอบ เป็นการเห็นชอบในหลักการโครงการวิจัยและพัฒนาวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เช่นกัน แต่ว่าเป็นของใบยาค่ะ เป็นโครงการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับบริษัทใบยาไฟโตฟาร์ม คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาวิทยาลัยนะคะ ในการเห็นชอบในหลักการเนี่ยก็เห็นชอบกรอบวงเงินที่จะสนับสนุนในอนาคตจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้า ล้านบาทก็จะเป็นการใช้จ่ายจากเงินกู้ภายใต้ แผนโครงการกู้เงินนะคะทางด้านสาธารณสุขของพรก.กู้เงินนั่นเอง แล้วก็มอบหมายให้ทางจุฬาเนี่ยเร่งจัดทำรายงานผลการทดสอบในมนุษย์ระยะที่สอง และก็นำเสนอต่อสสช.ต่อไปเพื่อเป็นการ ให้ข้อมูลให้ครบเพื่อจะได้อนุมัติตัวเงินให้กับโครงการวัคซีนใบยานี้ค่ะ เรื่องที่สองค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีได้ ผ่านร่างกฎหมาย ที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ตามที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปงได้เสนอมานะคะ ซึ่งการแก้ไขพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนี้เนี่ย เป็นไปเพื่อยกระดับการทำงานในด้านการฟอกเงินของประเทศไทยให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล แล้วก็ จะมีผลในระยะยาวก็คือทำให้ประเทศไทยนั้นสามารถเป็นสมาชิกของคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อดำเนินการมาตรการทางการเงินหรือที่เรียกว่า แฟต เอฟ ได้ด้วยนะคะ สำหรับร่างพระราชบัญญัติที่เห็นชอบในวันนี้มีสาระที่สำคัญสำคัญขอยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เรื่องแรกคือมีการเพิ่มเติมบทนิยามความผิดมูลฐานค่ะให้ครอบคลุมความผิดในสถานการณ์ปัจจุบันเช่นการค้าสื่อลามกอนาจารเด็ก การหลีกเลี่ยงหรือลักลอบหนีศุลกากร การปลอมเอกสารสิทธิ์ การปลอมเอกสารราชการ หรือการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล อันนี้จะถือเป็นความผิดมูลฐานของกฎหมายปปงด้วยนะคะ และยังมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ การรับแจ้ง การรวบรวมและจัดส่งข้อมูลให้กับพนักงานศุลกากรที่ให้แจ้งต่อปปงต่อด้วยนะคะ ก็แปลว่าให้พนักงานศุลกากรมีอำนาจยึดเงินตรา เงินตราต่างประเทศ และตราสารเปลี่ยนมือข้ามแดนในกรณีความผิดดังกล่าวได้ด้วยค่ะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ คือกำหนดหน้าที่ให้สมาคม มูลนิธิ และองค์กรไม่แสวงหากำไร เพื่อให้หน่วยงานเหล่านี้ ไม่ถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงิน หรือการสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อการร้ายนะคะ จะต้องจัดทำงบการเงินประจำปี ระบุแหล่งที่มาของรายได้ ข้อมูลเกี่ยวกับผู้บริหารหรือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ให้ชัดเจนค่ะ ก็ยังมีรายละเอียดอื่นๆที่อยู่ในร่างที่ครม.เห็นชอบในวันนี้ค่ะ จากนี้ไปก็จะเสนอให้คณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาต่อ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีร่างพรบพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินอยู่แล้วหนึ่งฉบับที่อยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกา ดังนั้นครม.ก็เห็นชอบให้นำ ฉบับที่เห็นชอบในวันนี้กับฉบับที่ส่งไปยังกฤษฎีกาก่อนหน้านี้แล้วระยะหนึ่งเนี่ยนำมารวมกันให้เป็นฉบับเดียวกัน เพื่อที่สุดท้ายแล้วจะได้เสนอให้สภาพิจารณาและประเทศไทยจะได้มีพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานสากลค่ะ เชิญรองไปสุรีค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของวันหยุดกันบ้างนะคะ หลังจากที่ภาคอื่นๆมีวันหยุดกันไปแล้ว ครั้งนี้จะเป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ให้เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก ซึ่งประกอบไปด้วย แปด จังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วค่ะ โดยวันพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก เนื่องจากพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นเส้นทางและฐานพักแรม ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงใช้เพื่อรวบรวมกำลังพล ฝึกอาวุธ และสะสมเสบียง ก่อนจะทรงยกทัพเข้ายึดเข้ากรุงศรีอยุธยานะคะ เพื่อกอบกู้อิสรภาพค่ะ นั่นก็เป็นวันหยุดของภาคตะวันออกนะคะ ส่วนวันหยุดประจำปีหน้าค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ ก็รับทราบภาพรวมในวันหยุดราชการประจำปี สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า จำนวนรวมทั้งสิ้น สิบเก้า วันนะคะ และก็ยังให้ความเห็นชอบนะคะกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษจำนวน สี่ วัน ได้แก่วันศุกร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม วันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม วันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม เพื่อให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันในแต่ละช่วงเชื่อมโยงกันกับวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ จะเป็นปัจจัยให้กระตุ้นการเกิดการเดินทางและส่งผลดีต่อการค้าการท่องเที่ยวเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนะคะ โดยเฉพาะภาคธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งเป็นการสนับสนุนการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรณีที่หน่วยงานใดมีภารกิจในการให้บริการประชาชน หรือมีความจำเป็น มีราชการสำคัญในวันหยุดราชการดังกล่าวที่ได้กำหนดหรือนัดหมายไว้ก่อนแล้วนะคะ หากยกเลิกหรือเลื่อนจะเกิดความเสียหาย ก็ให้หัวหน้างานหรือหน่วยงานนั้นพิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ สำหรับวันหยุดราชการ สิบเก้า วัน แล้วก็วันหยุดเพิ่มพิเศษอีก สี่ วันนะคะ เดี๋ยวกวางจะส่งรายละเอียดให้อีกที ซึ่งเดิมก็คล้ายๆกับปี หกสี่ ค่ะ เรื่องถัดไปค่ะ วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะได้เห็นชอบการปรับหลักเกณฑ์การชดเชยผู้ได้รับผลกระทบด้านเสียงจากการก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่สามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จากเดิมนะคะชดเชยเฉพาะอาคารที่ก่อสร้างก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นชดเชยเฉพาะอาคารที่ก่อสร้างอยู่จนถึงวันที่รายงานประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับโครงการกิจการนะคะหรือ อี เอช ไอ เอ โครงการก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่สามและเส้นที่สี่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะโดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังอนุมัติการขยายกรอบวงเงินลงทุนโครงการก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่สามในส่วนของงบประมาณสำหรับการดำเนินการชดเชยผลกระทบด้านเสียงนี้นะคะก็จะเพิ่มขึ้นอีก หกพันสองร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาททำให้วงเงินชดเชยผลกระทบด้านเสียงจะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทและส่งผลให้โครงการก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่สามนี้นะคะเพิ่มขึ้นจาก สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทเป็น สองหมื่นแปดพันห้าสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนเรื่องแต่งตั้งนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะมีมติอนุมัติและก็เห็นชอบเรื่องแต่งตั้งดังนี้ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยนะคะมีการแต่งตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดแปดตำแหน่งแล้วก็ผู้ตรวจราชการกระทรวงสิบเอ็ดตำแหน่งค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงจำนวนสิบเอ็ดตำแหน่งนะคะนายโสพลสุวรรณรัตน์นางสาวปานีนาคนาถนายสุพลยศสิงห์คำนายสันติธรยิ้มละไม ว่าที่ร้อยตรีณรงค์โรจนโสธร นายชัชวาลฉายบุตร นายวิสาภูลศิริรัตน์ นายอภินันท์เผือกผ่อง ร้อยโททศพรชัยโกมิน นายธวัชชัยศรีทอง นายพิจิตรบุญทัน ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ นายโชตินรินทร์เกิดโสนดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นายสนั่นพงษ์อักษรดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายวิบูลย์แววบัณฑิตดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายศักดิ์ฤทธิ์สลักคำดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายเชษฐาโมสิกรัตน์ดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายขจรศรีชาวโนไทยดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี แต่งตั้งนะคะ ของกระทรวงอื่นๆ มีกระทรวงยุติธรรมนะคะ ดำรงดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงนะคะ นางสาวรวิวรรณศรีวนาภิรมย์ นางสาวนันทรัตน์เทพดลชัย นายวีรกิจหานปริน นางทัศนีเป่าอิน แล้วก็มีครม.นะคะมาเห็นชอบให้แต่งตั้งนาย เทพสุบวรโชติโชติดาราดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะ ส่วนรายชื่อเดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วน ในส่วนของคำถามจากสื่อมวลชนนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยการตอบข้อคำถามในเรื่องของการแต่งตั้งประธานวิปรัฐบาลคนใหม่นะคะ เรื่องนี้ในตามกระบวนการ ก็ทางพรรคพลังประชารัฐก็กำลังที่จะเสนอชื่อคนที่มีความเหมาะสมให้ดำรงตำแหน่งประธานวิปรัฐบาลให้กับท่านนายกรัฐมนตรี และจากนั้นท่านนายกก็จะ ลงนามแต่งตั้งนะคะ โดยคาดว่าจะ เกิดขึ้นในในเร็วๆนี้ค่ะ โดยเร็วที่สุดค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ที่ถามมาว่าทางกระทรวงสาธารณสุขได้มีการรายงานในเรื่องของภายหลังจากการเปิดประเทศแล้วมีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เข้ามา ในประเทศไทยมีความกังวลอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าท่านนายกได้ติดตามผลการดำเนินงานของการเปิดประเทศมาโดยตลอดไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของทางด้านสาธารณสุขเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าถามถึงเรื่องตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่มาจากการเดินทางนั้นจำนวนวันนี้ทางท่านเลขาสมชในฐานะเลขาสบคเนี่ยได้รายงานต่อคณะรัฐมนตรีว่านับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามพฤศจิกายนมีจำนวนผู้เดินทางเข้าประเทศไทยทั้งหมด เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนนะคะทั้งสามระบบคือไม่ว่าจะเป็น Test to go คือผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำหรือผู้ที่เดินทางมาเข้าในระบบ Sandbox หรือว่าคนที่จะต้องมากักกันในระบบกักกันตัวรวมแล้ว เจ็ดพั หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนค่ะ ทั้งหมดนี้มีผู้ติดเชื้อรวม หก คนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รับการดูแล เพราะฉะนั้นในเรื่องทางด้านสาธารณสุขตรงนี้ก็ได้รับรายงานแต่ว่า ไม่มีประเด็นไหนที่ต้องกังวล ส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับระบบการต้อนรับนักเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในบางจุดที่ทางสนามบินอาจจะด้วยบางช่วงเวลาที่มีผู้เดินทางเข้ามาเยอะ และเจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขยังมีจำนวนน้อยอยู่ ทางสาธารณสุขก็ได้เร่งดำเนินการหาเจ้าหน้าที่มาเพิ่มเติมให้ครบถ้วน ซึ่งคาดว่าปัญหาเหล่านี้ก็จะคลี่คลายนะคะ สายการบินอีกปัญหาหนึ่งก็พบว่าสายการบินตรวจเอกสารตั้งแต่เดินทางจากต้นทางในตรวจเอกสารไม่ครบถ้วน พอมาถึงประเทศไทยก็เลยเกิดปัญหา เรื่องนี้ก็ได้ทำการประสานงานไปแล้ว แล้วก็จัดระเบียบให้เข้มว่าต้นทางที่จะรับผู้โดยสารเดินทางขึ้นเครื่องต้องทำอย่างไรบ้างต้องมีการตรวจเอกสารให้ครบนะคะ ระบบ Thailand Pass แม้ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนวันที่หนึ่งแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วในช่วงนี้คือช่วงระยะเปลี่ยนผ่านนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาถึงประเทศไทยช่วงนี้ก็จะอยู่ภายใต้ระบบ Certificate of Entry หรือว่า ซี โอ อี อยู่ แต่เมื่อ Thailand Pass ได้ใช้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ปัญหาในเรื่องของ เอ่อ การตรวจสอบต่างๆก็จะคลี่คลายไปทั้งหมด เพราะว่าการใช้ Thailand Pass จะใช้ในเป็นการสแกนแล้วก็เดินเดินเดินเรียกว่าผ่านกระบวนการการตรวจสอบได้เลย เพราะฉะนั้นเรื่องที่เป็นปัญหาอยู่ณวันนี้ก็จะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปนะคะ ท่านนายกก็ติดตามครบทุกมิติในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศค่ะ ส่วนเรื่องของการเปิดเทอมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกให้ความสำคัญมากนะคะ ไม่ได้ ให้ความสำคัญน้อยกว่าการเปิดประเทศอย่างที่มีคนเอาไปกล่าวหากัน ซึ่งการติดตามการดำเนินการในการเปิดเทอมเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาก็ได้รายงานในหลายๆมิติให้คณะรัฐมนตรีทราบ โดยเฉพาะในเรื่องของการฉีดวัคซีนให้กับบุคลากรทางการศึกษานะคะ นับจนถึงวันที่ สอง พฤศจิกายนเนี่ยได้ดำเนินการฉีดให้กับครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสถาบันการศึกษาไปแล้ว คนที่ฉีดเข็มที่หนึ่ง แปดแสนกว่าคนนะคะ ฉีดเข็มที่สองแล้ว ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน ยังมีที่ไม่ได้รับการฉีดอีก แปดหมื่นเจ็ดพัน คน ทางกระทรวงศึกษาและกระทรวงสาธารณสุขก็จะเร่งดำเนินการฉีดให้ครบถ้วน ส่วนจำนวนนักเรียนนะคะ ตั้งแต่ช่วงอายุ สิบสอง ปีขึ้นไปที่อยู่ในช่วงที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั้น ตัวเลขนะวันที่ สาม พฤศจิกายนมีฉีดวัคซีนแล้ว สาม ล้านกว่าคนนะคะ คิดเป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากยอดที่แจ้งประสงค์ฉีด สามล้าน แปดแสนสี่หมื่น คนนะคะ ส่วนโรงเรียนณวันนี้วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเนี่ยมีจำนวนที่เปิดแบบออนไซต์คือ หนึ่งหมื่น สองพันหนึ่งร้อยสิบ โรงเรียน จากโรงเรียนในสังกัดสพทเนี่ย สามหมื่นห้าพัน แม้ว่าตัวตัวเลขวันนี้อาจจะยังไม่มากนะคะแต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ให้ข้อมูลว่า แต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพมหานครหรือในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยขอเวลาจะมีจำนวนอีกมากที่จะเปิดในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเพราะกระบวนการที่จะนำไปสู่ความพร้อมในการเปิดโรงเรียนได้นั้นก็ต้องเป็นไปตามมาตรฐานสาธารณสุขที่กำหนดร่วมกันระหว่างสาธารณสุขกับกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ขอเวลาแล้วก็ในวันช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะเห็น จำนวนโรงเรียนที่เปิดเทอมแบบออนไซต์มากขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะสำหรับ สำหรับในประเด็นคำถาม ค่ะสำหรับในประเด็นคำถามอื่นๆนะคะช่วงเวลาที่หนึ่ง หนึ่งปีครึ่งที่เหลือของพลเอกประยุทธ์จะปรับวิธีการทำงานและรับแรงเสียดทานจากการเมืองทั้งภายนอกและภายในได้อย่างไร ท่านนายกเองก็ยังคงมุ่งมั่นในการทำงานนะคะเพื่อแก้ไขปัญหาอุปสรรคความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนทั้งมาจากเรื่องโควิดเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมหรือทุกเรื่องนะคะเป็นท่านก็กล่าวว่าเป็นนายกเนี่ยก็ต้องอดทนเพื่อให้เกิดผลสำเร็จบางเรื่องผลสำเร็จอาจจะยังไม่ได้เห็นผลทันทีนะคะแต่ว่าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นในอนาคตก็ต้องมีอย่างแน่นอนจะเกิดผลดีต่อประเทศชาติต่อประชาชนโดยภาพรวมแน่นอนค่ะ ส่วนอีกคำถามนะคะหลายพรรคการเมืองเริ่มปรับเรื่องการเข้าถึงคนรุ่นใหม่มากขึ้นถ้าพลเอกประยุทธ์จะลงชิงนายกอีกครั้งจะปรับภาพการทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่อย่างไร ในในเรื่องการทำงานกับคนรุ่นใหม่นะคะท่านนายกเองก็ไม่มีปัญหาในการทำงานกับคนรุ่นใหม่เพราะท่านนายกเองก็ได้พูดคุยกับคนได้ทุกรุ่นทุกวัยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นไหนนะคะเรื่องเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติท่านนายกก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ปรับตัว อะไรที่เป็นผลดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์นะคะท่านนายกก็ยินดีที่จะรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ยินดีที่จะรับคนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานค่ะ ในเรื่องของปัญหาการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายของแรงงานนั้นนะคะท่านนายกก็สั่งการอย่างเด็ดขาดนะคะว่าถ้าเกิดใครที่มีส่วนร่วมอยู่ในกระบวนการนี้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทั้งตำรวจทหารมหาดไทยหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะก็ต้องนำนำมาดำเนินคดีอย่างโดยเร็วที่สุดแล้วก็ได้มีการจับกุมอยู่ทุกวันใครที่เกี่ยวข้องดำเนินคดีทั้งหมดได้มีการสืบสวนสอบสวนหานายทุนหาข้าราชการที่เกี่ยวข้องแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องเร่งดำเนินการทุกๆวันค่ะ ในส่วนของราคาน้ำมันนะคะที่ทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะคะขอให้รัฐลดราคาน้ำมันเรื่องนี้ท่านนายกก็ รับปากนะคะว่าจะดูแลอย่างเต็มที่เต็มความสามารถในขณะนี้ก็พยายามดึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินสามสิบบาทต่อลิตรเรื่องนี้ก็จะมีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็สำหรับคำถามก็ของท่านนายกก็หมดแล้วค่ะส่วนถ้าเกิดมีคำถามนะคะ
มีค่ะในเรื่องของเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในคณะรัฐมนตรีก็จะมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะคะสำหรับสถานการณ์ผักที่ราคาแพงอยู่ในทุกวันนี้ ปัจจัยหลักที่ทำให้พืชบางตัวมีราคาสูงขึ้นอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยมันเป็นเพราะว่า เหตุการณ์น้ำท่วมที่ทำให้พืชผักตรงนั้นมันเสียหายนะคะที่ถ้าเราผ่านช่วงวิกฤตตรงนั้นได้ราคาพืชผักก็จะกลับมาสู่ในระดับปกติ ทีนี้ในมาตรการระยะสั้นช่วงนี้ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ได้จัดรถโมบายขายผักขายสินค้าพืชผลเกษตรราคาถูกนะคะทั้งผักทั้งไข่ทั้งข้าวอยู่แล้วแม้ว่าอาจจะ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้หมดแต่ก็เป็นความตั้งใจของรัฐบาลที่จะคลี่คลายปัญหาเฉพาะหน้าค่ะแต่ว่าเรื่องพืชผลการเกษตรมันเป็นมันมีปัจจัยที่ยากที่จะควบคุมนะคะส่วนเรื่องปุ๋ย ก็ได้ดำได้ดำเนินการมาระยะหนึ่งแล้วนะคะโดยความร่วมมือกับผู้ผลิตปุ๋ยสิบเก้าแห่งที่ให้เขาช่วยตรึงราคาปุ๋ยที่ทำให้ถ้าซื้อเกษตรกรซื้อปุ๋ยจากสถาบันการเกษตรก็จะได้ราคาที่ถูกกว่าราคาตลาดทั่วไปซึ่งมาตรการนี้ก็จะได้จะใช้ได้ถึงอีกสักระยะหนึ่งนะคะซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็ได้มีการพูดถึงรองรับหากปัญหาราคาปุ๋ยมันยืดเยื้อต่อไปแต่ก็ต้องขอย้ำให้ประชาชนเข้าใจอีกครั้งนะคะว่าเหตุที่ทำให้ราคาปุ๋ยมันสูงเนี่ยเนื่องจาก แม่ปุ๋ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดซึ่งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้ามาจากจีนและจีนนะวันนี้เนี่ยเขาก็ขายโควต้าล็อตใหญ่ให้กับประเทศอินเดียและส่วนอีกจำนวนหนึ่งเขาก็เก็บไว้ใช้ในประเทศมันก็ทำให้การหาซื้อปุ๋ยทำได้ยากขึ้นมีราคาที่แพงขึ้นแต่ว่ามาตรการที่จะหาแหล่งผลิต อื่นก็ดำเนินการอยู่ก็มีการพูดคุยในครม.ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วค่ะ บรรยากาศครม.ก็เป็นปกตินะคะท่านนายกก็มา เอ่อเล่าให้ฟังถึงการประชุมที่กลาสโกว์สหราชอาณาจักรนั้นว่ามันประสบความสำเร็จอย่างไรเพราะแน่นอนว่าหนึ่งประเทศไทยได้แสดงจุดยืนในเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อนให้นานาชาติได้ได้รับทราบแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้นำหลายประเทศและท่านนายกก็ได้เชิญให้เขามาร่วมการประชุมเอเปกในปีหน้าด้วย ทีนี้ถ้าถามถึงเรื่องของ ใครจะได้มาเป็นประธานวิปของอันนั้นเป็นเรื่องของพรรคพลังประชารัฐค่ะ นะคะโดยกระบวนการก็คือพรรคพลังประชารัฐจะต้องเสนอชื่อคนที่เขา เห็นว่าเหมาะสมให้เป็นประธานมาให้ท่านนายกรัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งเพราะฉะนั้นก็คาดว่าจะใช้เวลาอีกไม่นานก็เร็วๆนี้แหละค่ะก็อยู่ที่พลังประชารัฐนะคะไม่ได้เรื่องของท่านนายกค่ะ